สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็เป็นช่วงที่สุดท้ายละนะคะ ช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะยังก็ตาเห็นเชียวนะว่าอย่างนั้นเลยเนาะถ้าหากว่าเราได้สังเกตดูนะคะว่าคลิปของอาจารย์จะเข้าเกือบทุกงวดทุกงวดหลุดค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะคะ ยังไงก็สะกิดบอกเพื่อนให้เข้ามาชมกันเยอะๆนะคะอ่ะแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอรหัส7ตัว9ฐานลายมือโงเฮงโหราศาสตร์ไทยไพ่ออราเคิลต่างๆ และวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะทำไมอาจารย์ต้องเสนอวิชานี้ เป็นวิชาที่อาจารย์วิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยประสบการณ์ถึง 18 ปีบอกได้เลยว่าแม่นจุกปุก แม่นจุกปุก นะคะ ประมาณนั้นเนาะ พูดถึงจุกปุกแล้วนึกถึงนก อาจารย์เลี้ยงนกพูดได้เนาะมันกำลังร้องคุกกี้ปุ๊ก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  นะคะน่ารักดีมากเลยนะก็เป็นสายวิชาที่การรวมเอาของดวงดาวของแต่วันนั้นนะคะเอามาคำนวณเอามาวิเคราะห์นะคะและใช้หลักการบางสิ่งบางอย่างเข้าไปช่วยหรืออาจารย์ก็บอกสิอะไรบางสิ่งมาเรียนสิค่ะนะจ๊ะซีบอกให้เนาะประมาณนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆแล้วกันเนาะเป็นสายแล้วก็ตอนนี้อาจารย์ลดราคานะคะจากปกติตรงเนี้ยลงไปอีก 10,000 บาทนะคะ ได้ถึงเฉพาะเดือนพฤษภาคมเท่านั้นหลังเดือนพฤษภาคมเพราะพอดีอาจารย์รับปากพี่เขาไปนะคะ2ท่านว่าจะลดให้เนาะแล้วอาจจะด้วยปัจจัยหรืออะไรหลายอย่างที่ยังไม่พร้อมก็โอเค ถึงเดือนพฤษภาคมหลังพฤษภาคมไปแล้ว ปิดประตูขายราคาเดิม <laughs> นะคะประมาณนั้นส่วนปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดนี้ปกติราคา 2,999 ลดเหลืออยู่ 1,000 บาทนะคะเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้นอยากให้มันหมดหมดหมดไปไม่อยากเก็บนะคะท่านใดอยากได้ก็เซฮัลโหลมานะคะประมาณนั้นเนาะนะคะ 1,000 บาทนะคะหมดแล้วหมดเลยเรามาดู guideline กัน <coughs> ในช่วงของวันที่ 16 เมษายนนะคะงวดที่แล้วค่ะอาจารย์ให้เด่น 5 ออก 85 เนาะเลขเด่นเราเข้านะคะแล้วเข้าทุกงวดด้วยเนาะอ่ะเรามาดูเลขเน้นค่ะ กับเลขกันเนาะในส่วนของออมสินอาจารย์ให้ 53 ออก 53 นะคะส่วนของธกสอาจารย์ให้ 75 อาจารย์ให้ 57 ออก 75 อาจารย์ให้ 3 ข้างล่างออก 38 อาจารย์ให้ 83 อย่างนี้ค่ะนะจ๊ะอ่ะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหนเบอร์นี้ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะแล้วก็ สำหรับงานบุญนะคะก็จะมีงานพระป่านะคะที่วัดเขากวดนะคะในการหล่อฐานองค์หลวงปู่ทวดนะคะหน้าตัก 14 เมตรนะคะ เนาะสูงอยู่ใหญ่แบบเริ่มเทิมเลยวางอยู่บนเขานะคะประมาณนั้นก็ร่วมบุญกันนะคะ คลิปสุดท้ายแล้วก็ต้อง <coughs> อย่างนี้ตลอดเลยเสียงหาย <laughs> นะคะประมาณนั้น <coughs> นะคะแล้วก็ ส่วนสำหรับสูตรหนึ่งอะค่ะท่านใดที่อยากจะเรียนนะคะอาจารย์คิดค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นคุณลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาททำอย่างไรล่ะถึงจะได้กำไรถึง 20,000 กว่าบาทอยากรู้อยากเป็นเข้ามาเรียนค่ะนะคะความรวยอยู่ที่มืออยู่ที่หน้าคุณอยู่ที่ปลายนิ้วปลายมือคุณถ้าหากไม่ไขว่คว้าแล้วมันจะรวยได้อย่างไรนะคะ เนาะเก่งบวกเฮงนะคะไม่พอต้องบวกคำว่าแสวงเข้าไปด้วยเนาะนะคะดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่พรแสวงนะคะแสวงหาเมื่อไหร่เราก็รวยเมื่อนั้นเหมือนที่อาจารย์ต่ายเป็น อาจารย์ใช้ประสบการณ์จากการ เป็นหมอดูนะคะประสบการณ์จากการคำนวณตัวเลขนะคะเมื่อก่อนแรกๆอาจารย์ใช้หลักหมื่นหลักพันมาบวกกันเอานู่นมาบวกกันอันนี้มันเข้ามั่งไม่เข้ามั่งอาจารย์ก็เลยคิด I think <laughs> คิดค่ะว่าจะทำยังไงอ่ะให้มันเข้าทุกงวด ตลกอ่ะก็ปวดตัวเองเหมือนกันนะตลกอ่ะจะทำไงมันเข้า แต่มันก็เข้าไหมมันเข้าอ่ะ <laughs> เอาเข้าไป <laughs> นะจ๊ะประมาณนั้นก็อยากได้อยากมีอยากเป็นก็เข้ามาเนาะนะคะแล้วก็ <coughs> ขอโทษนะคะพอคลิปสุดท้ายแล้วเสียงหายทุกทีเลย เนาะเรามาดูผลงานดีกว่านะคะ <coughs> เลขดับร่างเลขดับร่างนะคะ งวดของวันที่ 16 เมษายนเลขดับเราเนี่ยค่อนข้างจะ เนาะมีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่าตัวเลขมันฉมังนะคะฉมังมากๆก็คือ มันหลุดน้อยมากเห็นความน้อยมันไหมน้อยมากนะคะ ถามว่ามีหลุดไหมมีค่ะไม่ใช่ไม่มีใครเก่งขนาดนั้นเนาะมันมีเข้ามีหลุดแต่ว่าหลุดน้อยมากถือว่า เยี่ยมละนะคะประมาณและในสูตรของการเรียนเนี่ยอาจารย์มีสอนนะคะ50ตัวบน และ50ตัวล่างทั้งหมด100คู่บนล่าง100คู่เลยโอ้โห ไม่รวยรอบนี้แล้วรวยรอบไหนอันแน่นะคะว่างั้นเลยเนาะเรามาสแกนดูกันงวดนี้ล่างออก85ค่ะตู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  สุดยอดเลยอ่ะแคปหน้าจอค่ะหนึ่งอ่ะจะไปแคปทำไมล่ะเอาให้ดู <laughs> ติ๊งตองติ๊งตองนะคะบนค่ะบนนะคะบนค่ะงวดของวันที่16น้องงวดนี้ออก27สแกนดูกันค่ะตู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 นั่นดับบนของเราก็ยังเอา เอาอยู่อีกแล้วนะคะเนาะนะคะเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางให้ทุกคนได้รวยๆเฮงๆลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคค่ะนะคะแต่ถ้าเลขใดที่ไปอยู่ในตรงใจกับเราที่เราอยากจะเล่นนะคะแต่อาจารย์บอกว่าดับนะคะ ก็เล่นน้อยหน่อยก็เท่านั้นเองนะคะไม่ได้ห้ามนะเป็นแนวทางนะจ๊ะต่อไปค่ะ ทักษะพารวยงวดนี้เข้าสะบัดเนี่ยเข้าสะบัดเลยนะคะ รัฐบาลสีเงินค่ะ27นะคะ27บนแล้วก็5885ล่างนะคะออมสินสีชมพูค่ะ2112ค่ะแล้วก็3553บนค่ะธกสสีเขียวค่ะ5775และข้างล่าง38เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง3หน่วยป๊าดนี่นะอ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นอีกอันนึงที่อาจารย์อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ช่วยกันดูให้เยอะขึ้นเพราะมันเป็นแนวทางของเรานะคะนะประมาณนั้นแล้วสถิติที่อาจารย์ดูมาเนี่ยมันก็โอเคนะน่าสนใจเนาะนะคะแล้วก็ในส่วน ของเลขพุ่งเพชรนะคะงวดของวันที่2เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ในงวดของวันที่16เมษายน ไลฟ์รู้สึกช่วงของ 2-3 งวดมาเนี่ยเลขวินไม่ค่อยเข้าแต่เลขเด่นเข้าทุกงวดจำไว้นะคะน่าสนใจเนาะงวดนี้อาจารย์ให้เลขเด่นคือ7นะคะคุณก็เอาเลข7ไปจับคู่หรือถ้าหากคุณมีโพย3ตัวบน3ตัวล่างของอาจารย์ต่ายไปดูที่ล็อก7นะคะล็อก7ของอาจารย์ต่ายอาจารย์ให้7 2 2อย่างนี้จริงไหมจริงค่ะนะจ๊ะแล้วก็ด้วยสติปัญญาอันฉลาดเฉลียวของ <laughs> ฉลาดเฉลียว <laughs> นะคะก็ทำการตัดเลขค่ะตัดเลขตัดเลขและยิ่งพอเรามาเรียนในส่วนของดาวนำโชคค่ะเรามีเลขดับ50คู่ดับล่าง50คู่เนี่ยเอาไปตัดทิ้งได้เลยนะคะนี่คือจุดเด่นของมันน่าสนใจนะน่าสนใจนะ นี่มียั่วยุด้วยน่าสนใจนะว่างั้นนะคะ เนาะ สูตรหนึ่งกับ สูตร3ตัวของอาจารย์เนี่ยมี2สูตรนะคะคือสูตร1กับสูตร <laughs> 1กับสูตร2ค่ะนะคะสูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1เบิ้ลหาไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ช่วงแรกๆเนี่ยอาจารย์มีออกสูตร1สูตรเดียวสูตร2ยังไม่มา <coughs> โดนด่าเละนะคะเละไม่เข้าเละไม่เข้า <coughs> ก็มันเบิ้ลหามาค่ะ เนาะทำไมไม่ฟังกันมั่งนะคะสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะคุณสามารถเอาเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้ถ้าคุณมั่นใจว่าวันนี้จะเบิ้ลหรือหามแล้วถ้าคุณไม่มั่นใจเลยคุณไปดูสูตรสองสูตรเดียวก็ได้นะคะแต่จันก็ไม่นิยมเพราะว่าเบิ้ลหามันค่อนข้างจะน้อยค่ะนะจ๊ะอ่ะเนาะวันนี้ไม่ต้องดูเพราะไม่เข้าสูตรหนึ่งนะคะแต่สูตรสองเข้า722นะคะส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ งวดนี้เข้าสะบัดเลยค่ะนะคะเข้าอยู่ในส่วนของเลขเด่นนะคะให้อาจารย์ให้เด่น5กับ8เนาะ5กับ8 5อะไร5 8 8อะไร8 5อย่างนี้จริงไหมจริงค่ะนะคะลองถอยคลิปไปฟังดูว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่เนาะนะคะก็เข้า5885งวดนี้คนถูก85เยอะต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะและสังเกตดูว่าเลขเด็ดตาทิพย์ของเราเนี่ย บอกได้เลยว่า แน่ไม่ต้องพูดความหมายอยู่ในนั้นจบ <laughs> นะคะอ่ะเรามาดูงวดนี้กันค่ะส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์งวดของวันที่2พฤษภาคม นะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่นที่เลข6เลข3เลข5เลขพยัคฆ์ขาวเลยค่ะ6 3 5พยัคฆ์ขาวมาเลยนะคะอ่ะแล้วก็เลขวินค่ะ8712 8712นะคะ6อะไร6 3 6 5 6 8 6 7 6 1 6 2 3อะไร3 6 3 5 3 8 3 7 3 1 3 2 5อะไร5 8 5 7 5 1แล้วก็52ค่ะนะอ่ะแคปหน้าจอกันค่ะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอดูซิว่าเลขวิน เลขพยัคฆ์ขาวของเรา จะเป็นม้ามืดของเรามาหรือไม่นะคะเป็น guideline นะคะโอเคขออนุญาตวางละ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะนะคะ ก็ ช่วงนี้สงครามเศรษฐกิจดังมากนะคะดังมากดูเกือบจะทุกอันเลยเนาะแต่ที่สำคัญคือทองค่ะทองขึ้นกระฉูดเลยใครมีเงินมีทองก็รีบเนาะจารย์ไปเจออยู่คนหนึ่งค่ะเขาซื้อทองตอนเช้าขายตอนเย็นซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นซื้อ เอาค่าของความผันผวนตรงเนี้ยเอามาซื้อทองนะคะเพราะว่าเช้าทองจะขึ้นเย็นทองจะลงทองเช้าขึ้นทองขึ้นปุ๊บเอามาขายเอากำไรส่วนต่างหรือกำไรตรงนั้นเกิดขึ้นก็เป็นแนวทางที่ดีนะ <laughs> นะคะใครมีปัจจัยมีอะไรก็ลอง ลงทุนดูเนาะนะคะเพราะว่าทองขึ้นแบบน่ากลัวเนาะซึ่งมันบ่งบอกว่าอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาน่ากลัวละนะคะแล้วมีโอกาสของการเกิดสงครามเกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดสงครามและสงครามเศรษฐกิจนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะและสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดไหมเนาะอาจารย์ก็หวั่นใจอยู่อย่าให้มันเกิดเลยมันทำให้ประเทศ ล่มจมทำให้ประเทศเดือดร้อนทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะประมาณนั้นก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาสองประเทศรักใคร่กันมากๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะทำไมไม่รักกัน <laughs> เนาะอย่าว่าเดี๋ยวเขาเลยไทยกันไม่รักกัน <laughs> คนเราขนาดครอบครัวเดียวกันยังไม่รักกันเลย <laughs> เนาะยังไม่นับภาษาอะไร <laughs> นะจ๊ะว่างั้นเลยเนาะก็ สำหรับคนที่อยากจะเข้า VP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็เพียงแค่บูชาหิน1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะหรือหินถูกหวยนะคะตรงกลางมีหินไพไลท์ด้วยเนาะแล้วก็ยูนาไคเอ้ไม่ใช่พูดผิดค่ะ Tiger Eye นะคะแล้วก็มี ปีเสียด้วยนะคะมีถึงเดชอำนาจบารมีและโชคลาภเนาะนะคะส่วนอันนี้ค่ะ หยกน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนแล้วก็ปีเสียเนาะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีหยกเขียวด้วยอะไรด้วยหลายอย่างค่ะพิมพ์เข้ามาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปไปให้พิจารณาไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอเป็นกำไลอื่นๆนะคะชอบแบบไหนทักเข้ามาค่ะและช่วงนี้จัดโปรพิเศษก็คือลดจากราคาเดิม 50% เป็น 70% ไปเลยนะคะอยากให้มันหมดไปจะได้เปลี่ยนวิธีการ เข้า VP ใหม่นะคะเนาะช่วยกันอุดหนุนกันนะคะนะ3เส้นคุณจะได้1เส้นคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรนะคะถ้าเป็น3เส้นนะคุณจะได้ส่วนลดอีก 70% นะคะจากราคาป้ายเนาะและ <coughs> ได้ สูตร1กับสูตร2ฟรีได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดไปเลยค่ะนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขไหน 0 8 1 5 9 1 5 9 8 7 0 8 1 5 9 1 5 9 8 7 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะสามารถกิ้งกั้งโทรหาอาจารย์ต่ายได้ทันทีเลยค่ะยินดีน้อมรับค่ะนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอ๋อจะลืมบอก ส่วนของราศีไหนจะถูกหวยเนาะงวดที่แล้วนะคะอยู่ที่ราศีกันอาจารย์ให้58ออก85ออมสินอาจารย์ให้53ออก53นะคะแล้วก็ธกสอาจารย์ให้57ออก75ค่ะลืมบอก <laughs> นะคะก็โอเคค่ะหมดไปแล้วค่ะกับ12ราศีหมดไปแล้วค่ะกับทุกคลิปเนาะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งอย่าลืมกดนะคะไอ้กริ๊งกริ๊งเนี่ยค่ะเพราะว่าอะไร หลายท่านเลยโทรเข้ามาหาบอกอาจารย์คลิปนี้ลงยังเนี่ยหวยจะออกแล้วนะอาจารย์เลขดับยังไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็กดเข้าไว้นะคะแล้ว ทำไมอาจารย์คลิปนี้ไม่ลงคลิปนั้นไม่ลง ลงทุกคลิปค่ะนะ เนาะ ถ้าไม่กดมันจะเห็นแค่บางคลิปนะคะบางคลิปจริงๆไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรนักหนาเนาะถ้ากดแล้วคุณจะเห็นนะคะว่างั้นนะโอเค bye bye ดีกว่าเดี๋ยวเหม็นที่หน้าอาจารย์ต่ายนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye โชคดีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะคะ นั่นไง <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดไปละค่ะสวัสดีค่ะ